สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพูดถึงอา อาชีพรับซื้อของเก่าที่สามารถทำกำไรได้ทุกวันค่ะ ก็คืออาชีพรับซื้อของเก่าที่ออกไปหาซื้อของเก่าตามร้านแล้วก็เอามาแกะค่ะ ก็จะ เป็นของที่มีราคาสูงค่ะ เช่น ทองแดงทองเหลืองสแตนเลสมีเนียมตะกั่วค่ะ ของที่เราจะเอามาแกะก็จะอยู่ในรูปของมอเตอร์ต่างๆค่ะ ตั้งแต่มอเตอร์เล็กถึงมอเตอร์ใหญ่นะคะ แล้วก็ไดค่ะ แล้วก็ เครื่อง เครื่องก็มีตั้งแต่เครื่องมอเตอร์ไซค์นะคะ เครื่องรถยนต์ต่างๆค่ะ แล้วก็สายไฟติดเปลือกค่ะ ก็มีตั้งแต่สายไฟเล็กจนถึงสายไฟใหญ่เลยค่ะ จะเป็นของที่ติดเหล็กส่วนมากนะคะค่ะ ก็จะมีทองแดงติดเหล็ก ทองเหลืองติดเหล็ก สแตนเลสติดเหล็ก มีเนียมติดเหล็ก แล้วก็ตะกั่วติดเหล็กค่ะ ส่วนมากเป็นของติดเหล็กแล้วก็เป็นของแกะค่ะ เราก็จะไปหาซื้อตามร้านรับซื้อของเก่าค่ะ แล้วก็เอามาแกะมาแยกขายค่ะ ก็คือจะได้ราคาดีกว่าแบบซื้อมาแล้วขายไปนะคะ คือค่ะ เราก็เอามาแยกขายเหล็กพอเหล็กทองแดงพอทองแดงค่ะ ตรงนี้ก็จะทำให้เราได้กำไรแบบ อย่างน้อยๆนะคะ วันละพันสองพันเนี่ยก็จะได้ทุกวันค่ะค่ะ สามารถทำเองได้ค่ะ และก็สามารถทำภายในบ้านได้นะคะ ไม่ต้องอ ไปเสียค่าเช่าหรือไม่ต้องไปเสียค่าจ้างนะคะ ตรงนี้สามารถทำเองได้เลยนะคะ ค่ะ ทีนี้คนที่จะทำตรงนี้ได้นะคะ อย่างน้อยๆก็ต้องมีความรู้ในการแกะของค่ะ มีความรู้ในการแกะของ มีความรู้ในการดูของค่ะ อย่างเช่นมอเตอร์ตัวหนึ่งเนี่ย ถ้าเราไม่มีความรู้ในการแกะเนี่ย เราจะแกะยากมาก บางทีไม่คุ้มค่าเลยค่ะ บางทีขาดทุนเลยค่ะ และถ้าเราดูของไม่เป็นนะคะ บางทีอ่ะเราไม่รู้เลยว่าของจริงของปลอมบางทีนะคะ หรืออ่ะ เราคำนวณไม่เป็นนะคะว่า มอเตอร์ตัวหนึ่งมีเหล็กเท่าไหร่ มีทองแดงเท่าไหร่ แล้วก็มีสิ่งที่ไม่สามารถขายได้เท่าไหร่นะคะ เราจะต้องใช้สายตาเนี่ยดูแล้วก็คำนวณให้เป็นด้วยนะคะว่า หลังจากที่ เราแกะแล้วนะคะ เราเอาไปขายจะได้เท่าไหร่ เราจะต้องบวกค่าแรงเราไปด้วยค่ะค่ะ สำหรับวันนี้ก็มาถึงเทคนิคที่แปดนะคะ จริงๆแล้วจะมี จะมีคอร์สสอนนะคะ ก็คือ เก้า เทคนิคของเก่าทำกำไรได้วันละพันสองพันนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเทคนิคที่แปดนะคะ ก็คือ ข้อเสียของการทำของเก่า แบบระบบปิดค่ะ จริงๆแล้วข้อเสียนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า ข้อนะคะค่ะ การทำของเก่าแบบระบบปิด ค่ะ เมื่อวานก็คือพูดถึงข้อดีไปแล้ววันนี้ก็มาพูดถึงข้อเสียนะคะ ข้อเสียของการทำของเก่าแบบระบบปิดค่ะ ก็จะมีอยู่ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือเราจะไม่ได้เปิดหน้าร้านนะคะ เราจะไม่มีลูกค้าเนี่ยเอาของมาขายให้เรานะคะ พอของหมดปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องไปหาซื้อตามร้านรับซื้อของเก่าค่ะ เราก็จะต้องเสียเวลาเนี่ยไปอย่างน้อยๆก็วันหนึ่งค่ะ ไปซื้อของไปเก็บของไปขนของนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้เราอ่ะ ไม่มีลูกค้าเอามาขายให้นะคะ เราก็ต้องออกไปหาซื้อตามร้านรับซื้อของเก่า ตรงนี้ก็คือ ไม่ได้ไปซื้อตามบ้านนะคะ ซื้อตามร้านรับซื้อของเก่า หรือตามโรงงานนะคะ หรือไปประมูลตามโรงงานนะคะ ค่ะ ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ข้อเสียที่สองนะคือ ก็คือ ตรงนี้นะคะเราไม่ได้เสียภาษีอะไรเลยนะคะ ก็คือเราทำแบบในบ้านเรานะคะ เราก็จะต้องแบบว่า เรื่องความสะอาด เรื่องมลพิษนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องทำให้ดีดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางเสียง มลพิษ ทางกลิ่นอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะต้องช่วยแบบรักษาความสะอาดให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิด ข้างบ้านร้องเรียนเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำอยู่ใกล้ ทำอยู่ในบ้านแล้วเราไปใกล้บ้านคนอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะต้องแบบอ่า นี่ระวังให้ดีหน่อยนะคะ นี่ก็คือข้อเสียนะคะ คือเราจะ ถ้าเกิดว่าข้างบ้านร้องเรียนเรื่อง ความสะอาด เรื่องกลิ่น เรื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเราก็อาจจะโดนตรวจสอบได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ขอใบอนุญาต ไม่ได้ จดทะเบียน ไม่ได้เสียภาษี เราทำอยู่ในบ้านนะคะ อันนี้ก็คือข้อเสียของการทำของเก่าแบบระบบปิดค่ะ ค่ะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือ ตรงนี้นะคะ เราก็จะต้องเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านให้มากนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่า ถ้าเพื่อนบ้านร้องเรียนเนี่ย เราก็อาจจะโดนตรวจสอบนะคะ โดน โดนนู่นโดนนี่ คือคือโดนตรวจสอบเนี่ยไม่ดีอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ตรงนี้เราก็จะต้องเป็นมิตรกับเพื่อนบ้าน ในบางครั้งเราก็ต้องยอมเพื่อนบ้านบ้างนะคะ นี่คือข้อเสียของการทำของเก่าแบบระบบปิดที่มีบ้านคนมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้นะคะ แต่ถ้าไม่มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่ทำและ ทำอยู่ในบ้าน แต่ว่ามีเพื่อนบ้านอยู่ อยู่ใกล้บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ ข้อเสียที่ห้าอ่าที่สี่นะคะก็คือ ตรงนี้นะคะเราอ่ะ อาอาจจะไม่มีเครดิตนะคะเพราะว่าเราไม่มีหน้าร้านเราไม่ได้จดทะเบียนพาณิชย์นะคะ เราอาจจะไม่มีเครดิตนะคะตรงนี้ถ้าเราเกิดว่าวันหนึ่งเราอยากจะกู้เงินจากอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะกู้ได้นะคะเพราะว่าเราไม่มีหน้าร้านเราไม่ได้เสียภาษีค่ะ เพราะการกู้เงินนะคะเราจะต้องจดทะเบียนพาณิชย์แล้วก็มี ใบเสียภาษีอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้เราไม่มีเครดิตในการกู้เงินค่ะ ข้อเสียที่ห้านะคะก็คืออันนี้ก็เรื่องสำคัญมากเลย การทำของเก่าแบบแกะเนี่ยยังไงเราก็ต้องมีขยะค่ะ ตรงนี้เราก็ต้องรักษาความสะอาดให้ดีนะคะเราก็ต้อง คุยกับเทศบาลหรืออบต.ให้เขาขนเอาไปทิ้งให้เราอาจจะจ่ายเยอะกว่าคนอื่นนะคะเราอาจจะจ่ายแพงกว่าคนอื่นนะคะเพราะว่าการทำของเก่าน่ะยังไงก็มีขยะนะคะตรงนี้นะคะเราก็คือจะต้องแบบหาที่ถ้าเราจะเอาไปทิ้งเองนะคะเราก็ต้องเอาไปทิ้งที่ ที่ที่ที่เขาอ่า อ่าไม่อะไรอะ ถ้าเราจะไปทิ้งเอง ก็ต้องเอาไปทิ้งที่ที่เขาอนุญาตให้ทิ้งได้นะคะตรงนี้นะคะหรือให้รถอบต.หรือรถเทศบาลมาเก็บให้แล้วก็อาจจะแบบ คุยกับเขาอะไรเงี้ยให้ให้เยอะกว่า ที่อื่นอะไรอย่างนี้นะคะนี่คือข้อเสียของการทำของเก่าแบบระบบปิดค่ะค่ะ วันนี้ก็มาพูดถึง การทำของเก่าแบบระบบปิดนะคะแต่สำหรับคนที่สนใจนะคะอยากจะทำอาชีพนี้จริงๆนะคะ จริงๆก็มีคอร์สสอนนะคะ เก้าเทคนิค ของเก่า ทำกำไรได้วันละพันสองพันนะคะก็จะอยู่ในคอร์สสอนก็คือเก้าเทคนิคนี้นะคะค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็จะสอนตั้งแต่ เริ่มต้นไม่เป็นอะไรเลยนะคะจนสามารถประกอบอาชีพนี้ได้เลยนะคะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ ก็ มีคอร์สสอนค่ะก็คือราคาเก้าร้อยเก้าสิบค่ะค่ะสนใจก็ทักมาใต้คลิปนี้หรือใต้โพสต์นี้ได้นะคะค่ะ สำหรับคนที่ เข้ามาติดตามชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะจะได้ทำคลิปต่อๆไป อีกค่ะ และสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปค่ะ